หากคุณเป็นผู้ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี สุพรรณบุรี นครสวรรค์ และพื้นที่ใกล้เคียง คุณต้องดูคลิปนี้ครับ
รู้หรือไม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถนำรถยนต์ Mercedes-Benz ของคุณเข้ามาใช้บริการได้เลย เพราะเรามีระบบการจัดการฐานข้อมูลลูกค้าแบบออนไลน์ สามารถลิงก์ข้อมูลกันได้ทั่วประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่คุณลูกค้าผู้ใช้รถยนต์ Mercedes-Benz ให้สามารถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการใกล้บ้านได้อย่างง่ายดาย ภายในศูนย์บริการของเรามีพื้นที่รับรองลูกค้าที่กว้างขวาง รวมไปถึง Co-working Space ไม่ว่าจะเป็น Meeting Room Relax Room หรือ Family Room เราก็มีให้บริการนะคะ ศูนย์บริการ เบนซ์เภตรา อยุธยา มีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการอบรมจาก Mercedes-Benz Thailand ที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 30 ปี คอยให้การดูแลท่าน สะดวก สบาย รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ นึกถึงรถยนต์ Mercedes-Benz นึกถึง Benz Petra นะคะ